สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Day by Day Podcast Podcast ที่ชวนคุณคุยกับเรื่องความหมายของชีวิตแบบง่ายๆ สบายๆ ไม่เครียดแต่ลึกซึ้ง และในวันนี้เราเดินทางมาถึงตอนที่ ยี่สิบเก้า กันแล้วนะคะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ยอมรับหน้าที่ซึ่งมอบหมายแก่คุณ ฟังดูเหมือนจะต้องออกไปทำภารกิจลับในหนังบูใช่ไหมคะ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยภารกิจนี้เนี่ยไม่ต้องขับรถไล่ล่า ไม่ต้องแปลงร่างเป็นฮีโร่ แต่เป็นภารกิจที่พระเจ้ามอบให้คุณคนเดียวในโลกนี้เท่านั้น ในหนังสือชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ผู้เขียนริกวอร์เรนบอกไว้ว่า คุณถูกสร้างมาเพื่อทำหน้าที่บางอย่างให้กับพระเจ้า เราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพราะความบังเอิญ ไม่ได้อยู่ไปวันๆรอจบชีวิตแบบเปล่าๆ แต่มาขึ้นเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าออกแบบไว้ล่วงหน้าแล้ว เขายังบอกอีกว่า เมื่อพระเจ้าทรงช่วยคุณให้รอด พระองค์ไม่ได้ตั้งใจให้คุณนั่งนั่งนอนนอนจนกว่าจะขึ้นสวรรค์ แต่ให้คุณใช้ชีวิตบนโลกนี้เพื่อพระองค์ พูดง่ายๆก็คือ พระเจ้าช่วยให้เรารอดเพื่อให้เราลุกขึ้นมารับใช้นั่นเองค่ะ ลองจินตนาการสิคะ ถ้าโลกใบนี้เนี่ยเป็นละครเวทีใหญ่ พระเจ้าคือผู้กำกับ แล้วเราเนี่ยคือนักแสดงในเรื่องนี้ และที่น่าตื่นเต้นก็คือ เราแต่ละคนมีบทบาทที่ไม่มีใครเล่นแทนได้เลย ไม่ว่าจะเป็นแม่บ้าน พนักงาน คนขายกาแฟ นักศึกษา หรือว่าคุณที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้ พระเจ้าทรงเตรียมงานบางอย่างให้คุณโดยเฉพาะค่ะ และริกวอร์เรนเนี่ยก็ได้เขียนไว้อีกว่า การรับใช้คือการตอบสนองต่อความรักของพระเจ้า เราไม่ได้ทำเพราะหน้าที่ แต่เพราะความรักและความขอบคุณที่พระเจ้าทรงรักเราก่อน และเรามาดูด้วยกันนะคะ ในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สองข้อที่สิบ มีประโยคที่ริกวอร์เรนหยิบขึ้นมา มันทรงพลังมากเลยค่ะ นั่นก็คือเราถูกสร้างขึ้นในพระคริสต์เพื่อให้กระทำสิ่งดีต่างๆที่พระเจ้าทรงเตรียมไว้ให้เราทำ โอ้โห ฟังดูแล้วมันอบอุ่นมากเลยเนาะ เหมือนมีใครบางคนที่มองเห็นเราตั้งแต่ต้น และเตรียมบางบทบาทที่เหมาะกับเราที่สุดไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว แค่เรายอมรับมันและเดินเข้าไปในหน้าที่นั้น แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่า แล้วฉันล่ะ ฉันมีหน้าที่อะไร ริกวอร์เรนแนะนำว่าให้เริ่มจากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว พรสวรรค์ของคุณคืออะไร อะไรที่คุณทำแล้วรู้สึกมีชีวิตชีวา มี passion คุณมีประสบการณ์อะไรที่สามารถใช้ช่วยผู้อื่นได้ บางคนอาจจะถนัดพูดก็ใช้คำพูดปลอบโยน บางคนอาจจะเก่งเรื่องตัวเลข ก็ช่วยงานเบื้องหลัง บางคนอาจจะรักเด็ก รักผู้สูงอายุ หรือว่ามีใจอ่อนโยน ก็ใช้หัวใจนั้นไปเป็นมือของพระเจ้า ริกยังย้ำด้วยอีกค่ะว่าไม่มีใครที่ไร้ประโยชน์ในแผนงานของพระเจ้า แม้แต่งานที่ดูเล็กที่สุดอย่างการจัดเก้าอี้ในโบสถ์หรือว่ายิ้มให้คนแปลกหน้าในวันแย่ๆ ก็อาจเป็นการรับใช้ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนได้เลย และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่มีใครแทนคุณได้ ใช่ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกธรรมดาในสายตาตัวเอง แต่พระเจ้ามองเห็นคุณเป็นเครื่องมือพิเศษที่พระองค์ตั้งใจสร้างขึ้นมา ก่อนจะจบวันนี้ขอฝากประโยคทองจากหนังสือไว้ว่า ชีวิตที่ดีที่สุดไม่ใช่ชีวิตที่สะดวกสบายที่สุด แต่คือชีวิตที่ถูกใช้เพื่อเป้าหมายของพระเจ้า คุณอาจจะไม่ต้องยิ่งใหญ่ ไม่ต้องมีชื่อเสียง ไม่ต้องอยู่บนเวที แต่คุณสามารถเปลี่ยนโลกในแบบที่พระเจ้าตั้งใจไว้ แค่คุณยอมรับหน้าที่ของตัวเอง ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในวันนี้นะคะ ขอให้คุณก้าวไปในวันนี้ด้วยหัวใจที่เปิดรับภารกิจของพระเจ้า พร้อมความสุขที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างมีเป้าหมายด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ในตอนต่อไปของชีวิตที่เคลื่อนไปด้วยวัตถุประสงค์ ขอพระเจ้าอวยพระพรและเสริมกำลังมากมายค่ะ